การที่เป็นมิตร สิ่งแวดล้อมเพื่อนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมทั้งส่งเสริมให้บุคลากรของเทศบาลตำบลทับมา และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งกิจกรรมของโครงการในวันนี้มีดังนี้ ที่ 5 สร่วมกันทำความสะอาดสำนักงานเทศบาลตำบลทับมา โดยจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยการทำความสะอาดถนนสายหลัก ในตำบลทับมาทั้ง 8 หมู่ กิจกรรมที่ 3 การติดป้ายประชาสัมพันธ์สีเขียว เช่น นโยบายสำนักงานสีเขียว การคัดแยกขยะ การประชุมตำบลทับมา ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
ตอนนี้ ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการ Big Cleaning Day ในวันนี้ ร่วมใจในการที่จะทำความสะอาด นะครับในพื้นที่สำนักงานในพื้นที่สาธารณะและ การล้างทำความสะอาดถนน และประชาสัมพันธ์ สร้างความรู้ถึงความ ในการดำเนินการต่างๆเพื่อบรรลุเป้าหมายต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วน และ มีความตั้งใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่ เป็นที่ยอมรับของสังคม ส่วนรวม ของพื้นที่ ฉะนั้นเราเน้นความสะอาด เน้นสำนักงานสีเขียว การให้บริการ พี่น้องประชาชนและผู้ใช้บริการอย่างสูงสุดนะครับฉะนั้นแบบนี้ก็คิด ให้ราษฎรในพื้นที่ตำบลทับมานะครับ ใช้บริการให้ดีที่สุดครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสำนักงานสีเขียวนะประจำปีงบประมาณ 2564 ในวันนี้งั้นและเดือนนี้ เวลาสมควรแล้วก็ขอเปิดโครงการณวันนี้ครับ
อีกรูปครับ หนึ่งสองสาม
กล้องนี้นะ
หนึ่งสองสามโอเคครับ
โอเคถึง
อีกรูปนะครับ หนึ่งสอง
สาธาออก
เร็ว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  ได้แล้วครับ
ต่อไปกองช่างครับผมกอง
สาม อีกรูปครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
โอเค
พี่เถิบขวาก็ได้พี่ เห็นครับ โอเค มองกล้องครับ หนึ่งสองสาม อีกรูปครับหนึ่ง อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม ครับ หนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
มาด้วยกันเลยครับ
แรงแรง
พี่ตักไปไหนพี่ตัก พี่ป๋องช่วยได้เลย เก็บทันนะ โอเคเลย
เฮ้ย ออกไปแล้ว เหลือ 5,000
มาเลยกีตมาเลย